สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลวิตา ก๋าวี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กองป้องกันการบาดเจ็บ กรมควบคุมโรคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอการแนะนำการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ Drowning Report หรือระบบรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการตกน้ำจมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าระบบดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าสู่ระบบรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการตกน้ำจมน้ำหรือระบบ Drowning Report เพื่อที่จะรายงานกรณีมีเหตุการณ์ตกน้ำจมน้ำขึ้นในพื้นที่ของเรานะคะ เริ่มต้นเลยเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ พี ค่ะ ดอท ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอส เอ ที ค่ะ ดี อาร์ โอ ดับเบิลยู เอ็น ไอ เอ็น จี ค่ะ slash sat drowning นะคะ แล้วก็ enter เข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าตาดังภาพนะคะ ซึ่งเราต้องเลือกระดับผู้ใช้งานค่ะ ในระบบจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับนะคะ มีส่วนกลาง ระดับเขต ระดับจังหวัด และระดับอำเภอค่ะ สำหรับในครั้งนี้จะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นระดับจังหวัดนะคะ เพื่อให้พื้นที่สามารถ เห็นภาพการเข้าใช้งานได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นจังหวัดระยองนะคะ ระยอง เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ เมื่อเลือกระยองแล้วค่ะ ให้เราเลือกรหัสผ่านนะคะ ลงรหัสผ่านตามที่ได้รับไปนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าตาดังนี้ค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนของระบบรายงานเหตุการณ์ และส่วนของแดชบอร์ดค่ะ ในการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบตัวนี้จะเป็นส่วนของระบบรายงานเหตุการณ์นะคะ คลิกเข้าไป จะปรากฏหน้าต่างดังนี้ค่ะ ตรงด้านบนด้านมุมขวาค่ะ จะปรากฏชื่อหน่วยงาน ชื่อหน่วยงานที่เราเข้าใช้นะคะ เป็นระดับสสจ ระดับจังหวัดค่ะ ก็คือจังหวัดระยองนะคะ ก็จะเป็นสสจระยองค่ะ ในการรายงานเหตุการณ์นะคะ มุมซ้ายด้านบนค่ะ บวกเหตุการณ์กดเข้าไปเลย ก็จะปรากฏหน้าตาดังนี้ค่ะ ด้านบนจะมีสัญลักษณ์รูปบ้าน รูปปริ้น แล้วก็วันที่นะคะ วันที่ก็จะเป็นวันที่รายงานค่ะ พร้อมสถานะ แล้วก็บอกว่าไม่บาดเจ็บกี่ราย บาดเจ็บกี่ราย และตายกี่รายค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะคะ ในหน้าแรกจะมีส่วนของผู้รายงานนะคะ มีส่วนของรายละเอียดของเหตุการณ์ค่ะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ เริ่มต้นรายงานนะคะ โดยระบุส่วนของผู้รายงานก่อนนะคะ ระบุชื่อผู้รายงานลงไปนะคะ แล้วก็ตำแหน่งค่ะ แล้วก็เลือกหน่วยงานนะคะ เลือกหน่วยงาน ขออนุญาตสมมติว่าตัวเองปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะคะ ก็จะระบุเป็นโรงพยาบาลชุมชน ชื่อหน่วยงานเป็นโรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ จังหวัดระยองนะคะ ระยองค่ะ จากนั้นก็ระบุเบอร์โทรลงไปค่ะ แล้วก็ระบุเบอร์โทรสารด้วยนะคะ จากนั้นวันที่รายงานค่ะ วันที่รายงานระบบจะแสดงอัตโนมัติไว้ให้นะคะ ไม่ต้องแก้ไขนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นส่วนของรายละเอียดของเหตุการณ์นะคะ ส่วนของรายละเอียดเหตุการณ์ข้างล่าง เราจะเห็นว่าข้อแรกจะเป็นสถานที่เกิดเหตุ ถ้ากรณีเครื่องไหนที่สามารถเลือกพิกัดปัจจุบันได้ เราสามารถเลือกเป็นพิกัดปัจจุบันได้นะคะกดอนุญาตนะคะ ถ้าเกิดว่ากดแล้วมันขึ้นแบบนี้เนาะ ถ้าต้องการที่จะให้ทราบตำแหน่งของคุณหรือไม่นะคะ ให้กดอนุญาตแล้วระบบมันจะวิ่งไปอัตโนมัตินะคะ ณ ตำแหน่งที่ตั้งของเราค่ะ กรณีที่เราใช้ผ่านแท็บเล็ตผ่านมือถือ เราจะสามารถปักหมุดณจุดที่เกิดเหตุได้เลย ตรงนี้มีความสำคัญก็คือจะสามารถให้เราเจาะจงพิกัดที่เกิดเหตุได้ เพราะว่าเมื่อกดตำแหน่งปัจจุบันแล้วค่ะ พิกัดจะวิ่งมาอยู่ที่ละติจูดลองติจูดนะคะ ตามด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเครื่องไหนที่ไม่สามารถเลือกพิกัดได้ เรามีวิธีในการค้นหานะคะสมมุติว่าแหล่งเกิดเหตุหรือว่าจุดเกิดเหตุของเราเป็นสระน้ำในตำบลหนึ่งในจังหวัดหนึ่งนะคะ ในการค้นหาเราอาจจะค้นหาเป็นชื่อตำบล หรือว่าเป็นชื่อของอำเภอก็ได้นะคะ อันนี้จะสมมุติเป็น ตำบลแล้วกันเนาะ ตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดงนะคะ จังหวัดระยองนะ แม่น้ำคูพิมพ์ไปเลยค่ะ อ่า ก็จะขึ้นตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง ระยองมาให้นะคะ ก็จะเลือกไปเลยนะคะ เมื่อเราเลือกแล้ว เราก็หาพิกัดสำคัญค่ะ อย่างตรงนี้ แล้วเราก็ไปซูม สามารถซูมได้นะคะ กด Control ค่ะ แล้วก็หมุนเมาส์ไป ก็จะซูม ซึ่งแหล่งที่จุดที่เราเกิดเหตุคือแหล่งน้ำสีฟ้าๆตรงนี้ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกเลือกเลยค่ะ อยู่ข้างหมู่บ้าน เอส ที กินวิว สอง อ่า คลิกเข้าไปเลยเนี่ยค่ะ มันก็จะมีหมุดปักสีแดงๆไปปักที่แม่น้ำของเรานะคะ ณ จุดเกิดเหตุ แต่ถ้าคอมเครื่องไหนหรือแท็บเล็ตเครื่องไหนและมือถือเครื่องไหนที่ใช้ลง ลงรายละเอียดเหตุการณ์ไว้เบื้องต้นนะคะ จะสามารถเลือกพิกัดปัจจุบันได้ให้เรากดไปที่ตั้งปัจจุบันนะคะ ก็จะสมมุติว่าเราไปยืนอยู่ริมแม่น้ำที่เกิดเหตุ แล้วก็กดที่ตั้งปัจจุบันถ้าแมปเราขยับให้จุดนั้นนะคะ จะเป็นละติจูดลองจิจูดของเราเพื่อที่จะไปแสดงผลในแผนที่ตรงแดชบอร์ดนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะให้เกิดความแม่นยำในการใช้ประโยชน์ของข้อมูลในอนาคตต่อไปค่ะ สมมุติว่าตรงนี้ได้แล้วนะคะ เป็นแม่น้ำอยู่ข้างๆ เอส ที กินวิว สอง นะคะ ก็จะเป็นหมุดสีแดง เมื่อไหร่ที่ปักหมุดสีแดงแสดงว่าจุดนี้คือจุดเกิดเหตุนะคะ จากนั้นค่ะ ตรงสถานที่เกิดเหตุ สถานที่เกิดเหตุให้เราระบุเป็นชื่อแม่น้ำนะคะ ให้เราระบุเป็นชื่อแม่น้ำ ชื่อแหล่งน้ำที่เกิดเหตุนะคะ อันนี้จะสมมุติว่าเป็นสระน้ำ สระน้ำบ้านพัฒนานะคะ บ้านพัฒนาสอง อันนี้ชื่อสระน้ำนะคะ สระน้ำบ้านพัฒนาสอง ก็คือชื่อสระน้ำ หมู่ที่ก็ระบุไปเลยค่ะว่าจุดเกิดเหตุเป็นที่ไหนนะคะ อ่า แล้วก็จังหวัดก็จะขึ้นจังหวัดให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราต้องมาเลือกอำเภอก่อนนะคะ อำเภอปลวกแดง ตำบลแม่น้ำคูเนี่ยค่ะ แล้วก็เลือกไป ละติจูดลองติจูดอาจจะขึ้นอัตโนมัติเมื่อเราเลือกจากแผนที่นะคะ อันนี้คือมีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดความแม่นยำในการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์วางแผนในอนาคตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีส่วนของละติจูดลองติจูดที่ไปใช้งานได้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราเลือกผ่านรูปภาพนะคะ เมื่อเราถ่ายภาพมาแล้วเนาะ ก็เลือกรูปภาพนะคะ เราสามารถเพิ่มภาพได้สูงสุด ห้า ภาพนะคะ โดยรูปภาพจะแนะนำเป็นรูปภาพที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งแวดล้อมบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ อันนี้สมมติยกตัวอย่างนะคะ จากคอมพิวเตอร์ก็เลือกไปเลย สมมุติ มีทั้งหมด ห้า ภาพ ที่เราเลือกไปค่ะ นี่ก็จะปรากฏอยู่ในภาพตรงนี้ อันนี้คือเราเลือกมาแล้วนะคะ ถ้ารูปไหนที่เราจะไม่เอาอะค่ะ เราสามารถกดแก้ไขได้นะคะ กดรูปดินสอแล้วก็เลือกใหม่ได้ หรือว่าเราจะคลิกที่รูปภาพก็ได้ค่ะ คลิกที่รูปภาพเพื่อดูก็ได้นะคะ อันนี้ให้เราสมมุติเราไม่เอารูปแรก เรากดรูปเลือกรูปค่ะ แล้วก็กดถังขยะ แล้วก็ remove ตกลงค่ะ เนี่ยเหลือก็สี่ภาพนะคะ ไปเลือกภาพใหม่ก็ได้ค่ะ อ่ะ นี่เราเลือกภาพใหม่มาแล้วนะคะ รูปทั้งหมดก็จะมี ห้า ภาพค่ะ เดี๋ยวมันจะไปแสดงอยู่ในส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่แสดงจัด format ให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของลักษณะการเกิดเหตุค่ะ จะมีให้เลือก สาม แบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจมน้ำตายและจมน้ำจากอุบัติเหตุนะคะ หรือ ไอ ซี ดี สิบ ดับเบิลยู หกห้า ถึง ดับเบิลยู เจ็ดสี่ ค่ะ แต่กรณีที่เป็นการขนส่งทางน้ำต่างๆนะคะ ก็จะเป็นโค้ด วี เก้าศูนย์ ถึง วี เก้าสี่ ค่ะ และกรณีที่เป็นการเกิดจากอุทกภัย น้ำท่วมนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนของโค้ด X ค่ะ ผู้ประสบภัยจากอุทกภัยพายุแรงธรรมชาติอื่นๆ เป็น เอ็กซ์ สามหก ถึง เอ็กซ์ สามแปด นะคะ อย่างกรณีนี้ตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมานี้จะเป็นรหัส หก ดับเบิลยู หกห้า ถึง ดับเบิลยู เจ็ดสี่ นะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะสำหรับวันที่เกิดเหตุนะคะ วันที่เกิดเหตุจะขึ้นเป็นปฏิทินมาให้ค่ะ ให้เราระบุวันที่เกิดเหตุ อันนี้จะสมมุติว่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาที่เกิดเหตุนะคะ เวลามันจะเป็นช่วงชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราสามารถระบุไปได้เลยค่ะ อันนี้จะสมมุติสถานการณ์เป็นกรณีที่มีเด็กจมน้ำหลังเลิกเรียนนะคะ ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งค่ะ ก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จากนั้นจำนวนคนที่เกิดเหตุในเหตุการณ์เดียวกันนะคะ ในข้อที่สี่ ให้เราระบุรวมทุกคนค่ะ ที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน ทั้งที่เสียชีวิต บาดเจ็บ และไม่บาดเจ็บนะคะ ซึ่งจำนวนรวมด้านบนจะต้องเท่ากับจำนวนรวมด้านล่างที่รวมกันนะคะ ในเหตุการณ์นี้ สมมติเหตุการณ์ที่มีผู้อยู่ในเหตุการณ์จำนวนสองรายนะคะ เมื่อเราใส่เลขสองลงไปแล้วจะปรากฏว่าข้างบนค่ะ จะมีรายที่หนึ่งและรายที่สองปรากฏให้เรานะคะ มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์หนึ่งรายก็จะเป็นหนึ่ง มีผู้บาดเจ็บไหมนะคะ เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะ แต่ว่ามีผู้ไม่บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ รวมเป็นทั้งหมดสองรายนะคะ ค่ะสำหรับข้อที่ห้านะคะ จะเป็นการบรรยายเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุจนกระทั่งจมน้ำนะคะ เหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุจนกระทั่งจมน้ำ เราจะบรรยายเป็นสามช่องนะคะ ช่องแรกจะเป็น กิจกรรมตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุค่ะ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากอะไรค่ะ เริ่มทำกิจกรรม มีการทำกิจกรรมอะไรอยู่กับใครนะคะ ช่วงเวลาใดค่ะ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเป็นกี่โมงนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็มีสภาพทั่วไปเป็นอย่างไรค่ะ แล้วก็ช่องที่สองนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ทำขณะเกิดเหตุค่ะ ก็ จะบอกว่าขณะเกิดเหตุทำเป็น อย่างไรนะคะ ใครเป็นผู้จมน้ำรายแรก แล้วก็ช่วงเวลาที่จมน้ำนะคะ แล้วมีการจมน้ำนานเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่องที่สามนะคะ หลังเกิดเหตุดำเนินการอย่างไร ตรงนี้เราจะระบุว่าใครเป็นผู้ให้การช่วยเหลือหลังเกิดเหตุนะคะ แล้วก็มีวิธีการช่วยเหลืออย่างไร มีการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือไหมนะคะ มีการปฐมพยาบาลหรือเปล่าค่ะ แล้วก็มีวิธีการนำส่ง สถานบริการหรือไม่ค่ะ แล้วใครเป็นผู้นำส่งนะคะ อันนี้ก็เราก็จะพิมพ์ลงไปเลยนะคะ อันนี้จะขออนุญาตก๊อปมาวางเนาะ เหตุการณ์จะเป็นประมาณว่าเด็กเลิกเรียนแล้วนะคะ ได้มีการไปวิ่งเล่นที่หลังบ้าน ซึ่งเป็นอยู่ใกล้ริมน้ำค่ะ ใกล้ริมสระน้ำเนาะ แล้วก็เด็กเกิดสะดุดล้มพลัดตกลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็เด็กที่อยู่ด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ ได้วิ่งไปตามผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ใหญ่ได้มาให้การช่วยเหลือนะคะ ในช่องแรกค่ะ ช่องกิจกรรมก่อนเกิดเหตุนะคะ ก็จะพิมพ์ว่าเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น หลังเลิกเรียนค่ะ ผู้เสียชีวิตวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนอีกหนึ่งคน บริเวณริมสระน้ำบ้านพัฒนาสอง ซึ่งมีความลึกประมาณ สาม เมตร และอยู่หลังบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมก่อนเกิดเหตุค่ะ แล้วก็ส่วนของกิจกรรมที่เกิดขณะเกิดเหตุนะคะ ขณะที่เด็กวิ่งเล่นอยู่ค่ะ ผู้เสียชีวิตเกิดสะดุดล้มค่ะ และพลัดตกลงไปในสระน้ำ เพื่อนได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่ว่าไม่มีใครได้ยิน จึงวิ่งไปตามบิดาของผู้เสียชีวิตที่บ้านนะคะ ซึ่งได้จมน้ำไปประมาณ ห้า นาที บิดาก็ได้มาถึงที่สระน้ำค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นหลังเกิดเหตุดำเนินการอย่างไร อันนี้ก็จะบอกว่า เมื่อบิดาของผู้เสียชีวิตมาถึงสระน้ำ ได้กระโดดลงไปช่วย โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่บนสระค่ะ ได้โทรขอความช่วยเหลือผ่านเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ เมื่อบิดาลงไปช่วยเหลือขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ ได้ทำการปฐมพยาบาลกดหน้าอกค่ะ ซี พี อาร์ ระหว่างรอรถพยาบาลค่ะ เมื่อรถพยาบาลมาถึง ได้นำส่งที่โรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดที่เราจะระบุลงไปนะคะ แล้วก็ถัดมาในข้อ หก ค่ะ จะเป็นประเภทแหล่งน้ำที่เกิดเหตุนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นประเภทไหนนะคะ โดยแต่ละประเภทก็จะมีคำอธิบายอยู่ ตรงนี้เป็นสระน้ำเนาะ สระน้ำของหมู่บ้านนะคะ ก็เลือกเป็นสระน้ำ สระน้ำก็จะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างค่ะว่า สระน้ำหมายถึงแหล่งน้ำนิ่งที่ปกติกว่าทะเลสาบ โดยอาจจะเกิดตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ระบุความลึกลงไปค่ะ ความลึกของสระน้ำนี้ ชาวบ้านบอกกันว่า สาม เมตรนะคะ เราก็ระบุไปเลยค่ะว่า สาม เมตร ศูนย์ เซน แล้วก็ข้อถัดมาเป็นข้อ เจ็ด การจัดการแหล่งน้ำนะคะ จะมีการจัดการแหล่งน้ำก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ หนึ่ง เดือน หลังเกิดเหตุ หนึ่ง เดือนนี่คือเราจะมาแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ก็ก่อนเกิดเหตุ ก็จะระบุไปว่าไม่มี เพราะว่าไม่มีการจัดการแหล่งน้ำเสี่ยงบริเวณนั้นเลยนะคะ แล้วก็หลังเกิดเหตุค่ะ หลังเกิดเหตุได้มีการจัดการแหล่งน้ำบริเวณนั้นก็คือมีการติดป้ายคำเตือนนะคะ แล้วก็มีส่วนของรั้วรอบขอบชิดค่ะ เสร็จแล้วอันนี้คือรายละเอียดส่วนของเหตุการณ์นะคะ เมื่อครบแล้วค่ะ ให้เรากดบันทึกนะคะ เมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้ว ระบบจะปรับไปเป็นส่วนของรายละเอียดบุคคลอัตโนมัติค่ะ เมื่อเลื่อนขึ้นมา จะแสดงว่าเป็นส่วนของรายละเอียดของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ ตรงนี้จะเป็นของรายที่หนึ่งนะคะ จะมีสองรายที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน ก็คือรายที่หนึ่ง เด็กที่อยู่ในเหตุการณ์และเกิดจมน้ำ รายที่สองคือผู้ที่อยู่บนฝั่งนะคะ รายที่หนึ่งค่ะ อันนี้เราจะทราบรายละเอียดเหตุการณ์นะคะ สถานะตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าจะมีความสัมพันธ์กับข้อมูลด้านล่างค่ะ กรณีนี้รายแรกเสียชีวิต เราก็เลือกว่าเสียชีวิตนะคะ คำนำหน้าไม่ต้องมีนะคะ ช่องนี้เป็นการระบุชื่อและนามสกุลค่ะ อันนี้จะเป็นนามสมมุตินะคะ ชื่อน้องฟ้าใส นามสกุลอาจจะเป็นปลวกแดง อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะคะ แล้วก็ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เลข สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็ระบุสัญชาตินะคะ จะขึ้น default เป็นประเทศไทยนะคะ เราสามารถพิมพ์ได้ นี่ก็เป็นไทยค่ะ เลือกเป็นไทย แล้วก็ที่อยู่นะคะ อันนี้ที่อยู่เราก็ระบุไปเลยนะคะ จังหวัดน้องเป็นคนระยอง เป็นคนแถวนั้นนะคะ เพศหญิง อายุ หก ปี สาม เดือนค่ะ ความสามารถในการว่ายน้ำนะคะ ในข้อที่ห้าค่ะ ว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นไม่แน่ใจนะคะ สำหรับเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ไม่มีทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำค่ะ ข้อที่หก ขณะเกิดเหตุ ณ จุดเกิดเหตุ คนที่จมน้ำอยู่กับใครนะคะ กรณีนี้อยู่กับเพื่อนนะคะ แล้วถ้ากรณีนี้ค่ะ ณ จุดเกิดเหตุอยู่กับผู้ปกครอง ก็ระบุด้วยนะคะ ว่าขณะนั้นผู้ปกครองทำอะไรอยู่นะคะ ทำกิจกรรมอะไรอยู่ค่ะ สำหรับข้อเจ็ดนะคะ กิจกรรมก่อนเกิดเหตุนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพลัดตกลื่นนะคะ ก็คือวิ่งเล่นอยู่เนาะ ก็จะมีพลัดตกลื่นเล่นน้ำประกอบอาชีพเรือล่มค่ะ และอื่นๆโปรดระบุนะคะ สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อเนาะ ข้อที่ตรงกับกรณีที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ก่อนเกิดเหตุในช่วงปกติใครเป็นผู้ดูแลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพ่อกับแม่นะคะ ระยะทางโดยประมาณระหว่างบ้านถึงที่เกิดเหตุ อันนี้คืออยู่ติดกับบ้านห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ก็ระบุไปเลย ศูนย์ กิโล ยี่สิบ เมตร ค่ะ กรณีที่เหตุการณ์เกิดในบ้านให้เลือกเกิดภายในบ้านนะคะ แล้วก็ในช่องนี้จะไม่เติมนะคะ ข้อที่สิบค่ะ การใช้อุปกรณ์ช่วยลอยน้ำขณะเกิดเหตุมีหรือไม่นะคะ อันนี้คือไม่มี ถ้ามีก็บอกด้วยว่าเป็นวัสดุอะไรนะคะ กรณีอื่นๆนี่คือเป็นการระบุกรณีที่เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้อยู่ในตัวเลือกและเป็นอุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้นะคะ แล้วก็ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ การสวมเสื้อชูชีพหรือเสื้อพยุงตัวขณะเกิดเหตุมีหรือไม่ค่ะ อันนี้ไม่มี แล้วก็ข้อ สิบสอง ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงหรือพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดเหตุ สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ก็อันนี้ก็จะคือปัจจัยเสี่ยงก็คือขาดการดูแลนะคะ แล้วก็น้องก็ขาดความรู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับแหล่งน้ำเสี่ยงค่ะ รวมถึงแหล่งน้ำไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าไม่มีป้ายเตือนแล้วก็ขอบลื่นนะคะ อ่า ข้อ สิบสาม ค่ะ หลังเกิดเหตุจมน้ำ ตรงนี้จะสัมพันธ์กับสถานะด้านบนที่เราเลือกนะคะ กรณีที่เลือกเป็นเสียชีวิตค่ะ ก็จะปรากฏเป็นข้อตัวเลือกว่าเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล เสียชีวิตณห้องฉุกเฉิน หรือว่าเสียชีวิตหลังรับไว้รักษานะคะ กรณีนี้คือเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเสียชีวิตในวันที่ สิบหก นะคะ เดือน สิบเอ็ด ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีเสียชีวิตหลังรับไว้รักษาค่ะ สามารถเลือกแก้ไขวันที่ได้นะคะ สำหรับข้อ สิบสี่ ค่ะ คนที่จมน้ำได้รับการช่วยเหลือขึ้นจากน้ำโดยใครนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยเหลือที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ แล้วก็ข้อ สิบห้า ค่ะ ผู้ช่วยเหลือช่วยขึ้นมาจากน้ำด้วยวิธีการใดนะคะ อันนี้ก็คือผู้ที่ช่วยเหลือค่ะ จะมีทั้งที่คนตะโกนแล้วก็คนที่กระโดดลงไปช่วยนะคะ สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่คนจมน้ำจนกระทั่งมีผู้ช่วยเหลือมาช่วยเหลือใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ อันนี้คือจมน้ำลงไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็พ่อสามารถนำขึ้นมาจากน้ำได้นะคะ แต่ก็ขาดอากาศหายใจค่ะ ประมาณ ห้า นาที แล้วก็ข้อ สิบหก ค่ะ ภายหลังจากช่วยเหลือขึ้นจากน้ำ ได้รับการปฐมพยาบาลอย่างไรนะคะ กรณีที่ได้รับการปฐมพยาบาลให้เลือกว่าทำการปฐมพยาบาลโดยใครนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้รับการปฐมพยาบาลให้เลือกว่าไม่ได้รับการปฐมพยาบาลนะคะ กรณีนี้คือได้รับการปฐมพยาบาลเนาะ ทำการปฐมพยาบาลโดยญาตินะคะ หรือว่าบิดาเนาะ แล้วก็มีส่วนของการกดหน้าอกค่ะ ข้อ สิบเจ็ด นะคะ การนำส่งสถานบริการสาธารณสุขหลังจากได้รับการปฐมพยาบาล อันนี้คือมีการนำส่งเนาะ โดยหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน ซึ่งโทรตาม หนึ่งหกหกเก้า นะคะ แล้วก็อันนี้คือเสร็จหนึ่งเคส แล้วก็กดบันทึกค่ะ เมื่อครบหน้าแล้วเราจะกดบันทึกทุกครั้งนะคะ อันนี้กดหมดรายที่หนึ่งค่ะ ก็จะขึ้นบันทึกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะสวิตช์ไปรายที่สองอัตโนมัตินะคะ อันนี้ปรากฏว่าข้างบนจะเป็นรายที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับรายที่สองนะคะ เราก็ระบุเหมือนเดิมนะคะ ก็กรอกรายละเอียดบุคคลนะคะ แล้วก็สถานะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ เมื่อเรากรอกครบแล้วนะคะ ให้กดบันทึกค่ะ กดบันทึกก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลไปยังระบบนะคะ ก็จะเป็นการรายงานที่ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วทั้งรายเหตุการณ์แล้วก็รายบุคคลนะคะ หนึ่งเหตุการณ์ประกอบด้วยบุคคลสองเคสที่เกิดในเหตุการณ์เดียวกันค่ะ มีเสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็ไม่บาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ เมื่อเรากดไปยังหน้าแรกค่ะ ก็จะปรากฏเคสที่เรารายงานเข้าไปนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหก เนาะ นี่คือตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ มีบาดเจ็บ มีเสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็ไม่บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ เมื่อเรากดแก้ไขหรือว่ามีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมก็กดสัญลักษณ์ดินสอได้เลยนะคะ แต่กรณีที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดปริ้นเพื่อดูไฟล์ พี ดี เอฟ ที่มีการจัดรูปแบบโดยระบบนะคะ จัดฟอร์แมตโดยระบบอย่างสวยงามนะคะ อันนี้คือมีการกรอกข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ ทั้งรายเหตุการณ์และรายบุคคลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดเหตุการณ์นะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพที่เราแนบไปค่ะ แล้วก็หน้านี้จะเป็นส่วนของรายละเอียดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรายที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าเป็นรายที่หนึ่งค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ก็หน้าถัดไปก็จะเป็นรายที่สองค่ะ ก็สามารถกดบันทึกข้อมูลไปจัดเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์เราได้เลยนะคะ บันทึกไว้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ข้อมูลในส่วนนี้ของการรายงานข้อมูลเข้าสู่ระบบนะคะ ขอย้ำนะคะ ถ้าหากเรามีการรายงานเข้าสู่ระบบที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งส่วนของรายเหตุการณ์และก็รายบุคคลนะคะ เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์ต่อไปได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ นี้ก็ถ้าเรากลับมาหน้าแรกเนาะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะสามารถแก้ไขได้กดสัญลักษณ์ดินสอนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะกลับมาแก้ไขได้ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกทุกครั้งที่เรากดแก้ไขค่ะ ปุ่มบันทึกจะอยู่ท้ายหน้าของทุกหน้านะคะ ก็เมื่อเพิ่มเติมข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกลงไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การรายงานข้อมูลสู่ระบบ Drowning Report ซึ่งถือว่าไม่ยากเลยนะคะ ก็ส่วนหนึ่งอาจจะยุ่งยากในส่วนของผู้ที่ยังไม่เคยรายงาน เพราะว่าก็ต้องสร้างความคุ้นเคยในการรายงานเข้าสู่ระบบนะคะ ใช้ไปอีกระยะหนึ่งก็น่าจะค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันรายงานเข้าสู่ระบบนะคะ แต่ว่าสำหรับ ผู้ใช้งานท่านไหนที่ มีปัญหาหรือ มีข้อซักถามสามารถติดต่อมาที่กองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคได้นะคะ ที่โทร ศูนย์สอง ค่ะ ห้าเก้าศูนย์ สามเก้าห้าสาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ